ครับสวัสดีครับผมชื่อณัฐวุฒิวัชรตินนะครับ เป็นผู้อำนวยการและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ธรรมนำโลก อุปนายกสมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแห่งชาติ วันนี้ได้มาที่ศูนย์ราชการนะครับ ศูนย์วายุภักษ์ ได้ในโอกาสได้เกียรติในการที่องค์การนานาชาติได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับผมนะครับ ในฐานะสื่อมวลชน ผู้เผยแพร่งานศาสนาและสันติภาพดีเด่นนานาชาติ นะครับเพราะผลงานที่จะเกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพราะผมที่จะทำขึ้นได้นะครับทุกมามาจากทีมงาน แล้วโดยเฉพาะ ประชาชนที่อ่าน สื่อผ่าน งานศาสนาและสันติภาพที่ผมได้กระทำมา ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านและในโอกาสนี้ก็ขอ ฝากข้อคิดนะครับจากดรสุชาติโกศลกิติวงศ์อดีตนักต่อสู้เพื่อสันติภาพนะครับ ที่ได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์ในโลกนี้ล้วนแต่เป็นญาติมิตรครอบครัวเดียวกัน ควรรักใคร่สามัคคีกันไว้ชีวิตหนึ่งอยู่ไม่เกินร้อยปีก็ต้องตายหัวเราะกันได้คุยกันได้จะเป็นศัตรูกันเพื่ออะไรครับขอวิงวอนให้โลกนี้เกิดสันติภาพโดยเร็วไวนะครับขออนุโมทนากับทุกท่านสวัสดีครับ